คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกอตะข่ายกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2566 เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับไบรตันครับ จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มนะครับ ของค่ำคืนวันนี้นะครับ เรามาดูฝั่งเจ้าบ้านกันเลยครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับทีมอันดับที่ 15 ครับ ฟอร์มในช่วงหลังย่ำแย่ครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดแพ้ 4 ชนะได้นัดเดียวครับ สถานการณ์ในลีกครับผ่านมา 19 นัด มีเพียง 17 แต้มครับ โดยนัดล่าสุดที่ลงเล่นครับ ก็เพิ่งแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มานะครับ 0-2 นะครับ ช่วงนี้หรือว่าช่วงฤดูกาลนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ทำไมถึงขาลงมากเป็นอย่างมากนะครับ ผิดจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ ผิดหูผิดตาไปเลยนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนครับไบรตันครับ ทีมอันดับที่ 7 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้นัดเดียวครับ ซึ่งก็แพ้ให้กับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลสถานการณ์ในลีกผ่านมา 18 นัดครับ มี 30 แต้ม ถือว่าปีนี้ครับ ฟอร์มของไบรตันครับ มาดีเลยทีเดียวนะครับ โดยนัดล่าสุดที่ลงเล่นเพิ่งถล่มลิเวอร์พูลไปเลยนะครับ 3-0 งงกันไปเลยนะฮะสำหรับไบรตันไปถล่มลิเวอร์พูลนะครับ ไปดูทางด้านทัศนะและฟันธงกันเลยนะครับ นัดนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มค่อนข้างแย่ครับ ช่วงหลังนี้ครับ ต้องมาเจอกับทีมฟอร์มแรงๆอย่างไบรตัน โดยสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดสูสีกันครับ ชนะได้ฝั่งละ 2 ครับ เสมอกันไป 1 นัดครับ แต่เมื่อดูจากฟอร์มปัจจุบันครับ ทีมเยือนดูดีกว่าเยอะครับเลสเตอร์ซิตี้ไม่น่า ต้านทานทีมเยือนไหวครับ ฟันธงที่เด็ดครับ เลสเตอร์ซิตี้แพ้ให้ทางไบรตันครับ สำหรับคลิปนี้กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนนอกอตะข่ายด้วยนะครับ หรือใครจะทายผลสกอร์กันเข้ามาก็ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ข้อความกันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้เซียนนอกอตะข่ายขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ